นะครับมาดูนะครับดู น้องหมานะครับ เจ้าโซดานะครับนอนรอแม่เขาเนาะรอป้าออนเนาะเนี่ย นอนรอนะครับ ดูครับดู เจ้าลีโอด้วยนะครับนอนรอป้าออนนะครับ ป้าออนยังไม่มาเนาะ นอนรอนะครับเพื่อนๆนี่เจ้าตัวน้อย อ่ากินกินกบแก๊บกบแก๊บอ่ะ ป้าออนก็ยังไม่มานะครับป้าออน น้องลีโอโซดาก็นอนรอนะครับรอป้าออนอยู่นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ นอนรอนะครับรอถ้าแม่มานี่ดีใจมากลองดูนะครับเพื่อนๆรอดูป้าออนมาก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่นะครับ ป้าออนก็โทรมาแล้วนะครับว่าใกล้นะครับใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ เจ้าลีโอโซดานะครับก็นอนรอป้าออนนะครับ หลับ บริเวณหน้าบ้านก็มืดนะครับมืดบ้านหลังนี้เขาก็นอนกันแล้วนะครับปิดไฟแล้ว <coughs> นี่ลงไปก็เปิดไฟข้างบ้านเนาะ สว่างหน่อยนะครับ นี่ก็หลานนะครับลูกพี่ลูกน้องกันเนาะญาติญาตินะครับก็ อยู่บ้านนะครับ นี่ก็บ้านแม่ลุงเพชรนะครับบ้านน้องสาว ก็ทำกับข้าวมาให้กินแล้วนะครับน้องสาวลุงเพชรก็ทำกับข้าวมารอแล้วนะครับรอป้าออนเนาะ นี่ก็คือเป็นบ้านแม่ของลุงเพชรนะครับ ก็รอแล้วทำกับข้าวมาให้รอแล้ว รอป้าออนมาก็กินข้าวนะครับ ใครมาเนาะทีนี้เนี่ยนี่นี่นี่ใครมาลูกใครมา ใครมา ฮะ ใครมาใครมา ใครมา โน่นโน่นโน่น ใครมา ใครมาน่ะฮะลูก ฮะใครเฮ้ย มาแล้วมาแล้วนะแล้วโอ้ย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับป้าออนมาแล้วนะครับเฮ้ยลูกๆดีใจนะครับดู ลูกๆดีใจครับมาแล้ว อ้าวใส่เกียร์ไหนอะป้าออนน่ะ ใส่เกียร์ไหนใส่เกียร์ไหน โอ้ มามืดมาค่ำเลยป้าออน ลูกร้องระงมเลย มานี่เลยมาจอดนี่เลย จอดมั้งบ่ มาแล้ว คือมามาจ่อเนี่ย
อะไรนะ
มามาจ่อเนี่ย
โอ้เขา
จะจ่อนั่นก็ได้
ปล่อยแล้วบอก
ฮะ
จะปล่อยมันบอก
มาจอนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าบ้าน แบตก็หมดพอดี มองมืดไม่เห็น โอ้ยลูกร้องระงมเลย รอแม่ครับรอป้าอร น้องหมาป้าอรนะ ป้าอรมาแล้วนะครับลูกๆก็ดีใจนะครับ
โอ้ มันไปเจ็บขาคือแผลลี่โอ อ๋อผูกมันไว้
เออผูกไว้ไหม
ผูกมันไว้ยังไง
มาแล้วนะครับดูดูลูกโอ้ยลูกลูกดีใจลูกลูกดีใจ เป็นได้ป้าอร
ฮะ
ขายได้อยู่บ่
อ๋อวันนี้ขายได้หนึ่งกล่อง
กล้องเดียว
กล่องเดียว
ป๋า
เออ ปล่อยเลยปล่อยปล่อยลูกเลย
ไปลงอยู่ไสนี่
ฮะ
ไปลงอยู่ไสนี่
ลง
เออดับเครื่อง
ที่จริงน่ะค่อยนึกว่าบ้านนาเมืองน้อยนี่มันจะอยู่ใกล้ๆไง
บริใกล้แล้ว
พอเข้าไปแล้วมันปืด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 ไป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 เลยอ้าวมันคือเขาไปเลิกแท้วะสัน
แต่ว่าใกล้มันลึกก็มันลึกไอ้น้ำเมืองน้อยนะบริใกล้ได้
โอ้ ที่จริงว่าค่อยว่าจะจะลัดเข้าไปเออขายใกล้ๆมาอ้อมมาแอมเนาะ
เออถ้านอนตะไคร้มันใกล้อยู่นี่นอนตะไคร้
โอ้ พาหลานไปโอ้โหไปทะลุนู่นเลยทีนี้นาเมืองใหญ่นู่นทะลุนู่นเลยทีเนี้ยอ้าว มันก็เลยไปนี่แหละ เพราะว่าค่อยว่าเขาจะไปดูลาดเราดูก่อน เออว่าพรุ่งนี้ค่อยถึงจะไปขายแต่เช้าค่อยว่า เออออกจากบ้านออกจากบ้านเราเนี่ยก็เลยดูนาฬิกาแล้วมัน มันห้าโมงครึ่งเนาะก็เลยว่าเออเดี๋ยวแวะไปดูบ้านเนี่ยบ้านใกล้ๆเนี่ย ไม่นาเมืองน้อยก็บ้าน เนี่ยแหละน้องตะไก่เนี่ยสองบ้านเนี่ยเผอิญว่าทางนี้ฝั่งเราวิ่งไปเนาะนาเมืองน้อยมันก็เลี้ยวเข้าไปเลยไหลลึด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 เข้าไปแล้วเอ้า มีแต่ป่ามีแต่ดงทีเนี้ยแต่ว่าถนนวิ่งเข้าไปน่ะ ดีดี วิ่งปื๊ดไปเลยทะลุนู่น นาเมืองน้อย ทีนี้ก็วิ่งตตามถนนตรงไปเลยนะไม่ได้เลี้ยวนะ ก็ไปทะลุนู่นเลยเนี่ยกลางบ้านเขาก็เลยถามว่า เส้นทางไหนที่ว่าทะลุไอ อากาศอำนวยเขาเลยบอกเนี่ยเส้นทางนี่แหละ เลี้ยวไปเลยเลี้ยวขวาไปเลยก็ตรงไปเลย ตรง ทะลุทะลุบ้านนาเมืองใหญ่แล้วก็เลี้ยวขวาเขาว่าเงี้ยเออ ก็จะเข้าอากาศเขาว่าเงี้ยเออ ก็เลยว่าอุ้ย ไปตามที่เขาพูดไปทะลุทะลุทะลุไป ไปถึงถนนใหญ่เฮ้ย ไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วเข้าป่าเข้าดงแล้ว ถามหลานบอกว่าน้องโอ๊ตจำได้ไหมไม่ได้อ้าว หลงทางแล้วทีเนี้ย นี่แหละเขาถึงได้ว่า หลงทางเสียเวลา หลงติดยาเสียอนาคต ก็เลยจับโทรศัพท์ได้ก็เลยโทรหาเจ้า ว่าเลี้ยวซ้ายเนาะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา โอ๊ตบอกว่าถ้าเลี้ยวขวาก็ถูกแล้วเออถ้างั้นเราก็มาถูกอืม แล้วก็เห็นไฟตีพิบยับยับยับอยู่ข้างหน้านึกว่า ใกล้จะถึงอากาศแล้วที่ไหนได้มันไม่ใช่รถเขาตีไฟเลี้ยวเข้าบ้านเข้าเมืองเขาเออ ก็ประมาณนี้แหละเออก็เลยตรงๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็โอเค
ป้าอรก็ได้มาถึงแล้วนะครับ
ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว
อ่า
ก็ขอบคุณเด้อขอบคุณที่เป็นห่วงเด้อคุณ เอฟ ซี มาฮอดแล้วตอนนี้รู้สึกว่าหิวข้าวแล้ว ค่ะ ขอบคุณทุกท่านเด้อ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ